ไปช่วยเพื่อนไหม เอาดิเอาดิเข้ามาดิเข้ามาดิก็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 มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ แต่รีบถอยนะเดี๋ยวเวนมา เมื่อกี้ผมดีผิดตัวนะเศร้าเลยโอ้ยเทปมันยังจะมาอีกเหรอ ขอแล้วกันนะ เอาว่ะฝั่งเราเซฟดีจัด กำลังไปรอก่อนบวกกันแล้วบวกกันแล้ว นัวกันแล้วนัวกันแล้ว สวยอยู่นะเนี่ย สวยอยู่นะสวยอยู่นะ สวยอยู่นะสวยอยู่นะ สวยอยู่นะ สวยอยู่นะสวยอยู่นะอีกทีนึงอีกทีเดียว โอเคสวย โอเคครับผมกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมและตอนนี้ครับเราก็อยู่ในเกม League of Legends WildRift นะครับผมแล้ววันนี้ครับผมก็จะมาไต่แรงนะครับด้วยแชมเปี้ยน tristana นะครับผม ก็นะครับตอนนี้นะผมกลายเป็นผู้เล่นติดโบนะครับผมอยู่ไดนะครับผมอยู่ได4นะจริงๆอยากขึ้นมาได3แล้วแต่ว่าตกไปได4แล้ว แล้วก็สุ่มมาเจอนะครับ Grand Master 1นะครับแล้วก็ Master 2นะ2 3 4ไปละ โอเคเทสกับเวนเขาก็จะกดดันเลนเราหนักหน่อยนะ ให้เขาดันมาก็ได้นะครับ เราตัวเลทอยู่แล้ว เอ๊เวนหายไปไหน เทสหายไปไหน ค่อยๆฟาร์มนะครับ เวนกับผมนี่เป็นตัว late อยู่แล้ว late ไปเวนเขาได้เรื่องในการละลายแทงนะแต่ว่าฝั่งผมไม่ได้มีแทงเยอะนะ แต่ว่าของผมมันจะได้เรื่องระยะการโจมตีนะ แต่ว่าเป็น hyper carry ทั้งคู่นะครับตอนนี้ ก็ต้องดูกันที่จังหวะแล้ว นี่ไงยิง ตัดแท็กซี่เกาะของรูนทิ้งไปนะ เราจะไม่ดันเลนนะ เฮ้ย จึงโดนได้ไงวะ โอ้โหผมเบ๋อเลย ครับจังหวะนี้ เกือบตายนะ
First blood. Ally slain. Enemy double kill.
สเต็ปเขาดึงนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะ
Ally slain.
โอ้โหเอาวะ
Enemy slain.
เอาแล้วสวยแล้ว
Double kill. Enemy slain.
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ ไหนครับเดี๋ยวเลทเกมไปเราค่อยเอาคืนนะถึงแม้ว่าเวนเขาจะยิงแรงแค่ไหนนะแต่ว่าเรื่องระยะผมได้เปรียบนะครับ ผมขึ้นรองเท้าตุดเลือดมาก่อนเลยแล้วกันนะ จริงๆอยากจะขึ้นชิลอยู่นะไอเทมอันนี้ชิ้น แรกนะ ครับ
Top turret is under attack.
ที่มันจะอัพไปเป็นดาบช็อตต่อได้ 1,300 แต่ว่าตังค์มันไม่พอนะก็เลยต้องขึ้นแบบนี้ไปก่อน
Ally slain.
โหเวทเยอะเลยวะเวทยับเลยตอนนี้
Ally slain.
โหแย่ ยากครับ ตอนนี้ ผมเพิ่งเดินมาเพื่อน แล้วมังกรไฟตัวแรกครับบอกเลยว่า เดี๋ยวนี้จะมีไฟที่หนักหน่วงอย่างแน่นอนคลาสสิก
Ally slain. Enemy slain.
สวยครับเปิดมังกร ป่าเขาตายแบบนี้
Enemy slain. Your team has slain the dragon. You have slain an enemy.
ไปช่วยเพื่อนไหม
Ally slain.
เอาดิเอาดิเข้ามาดิเข้ามา ดิก็มาดิ
Enemy double kill.
ก็มาดิก็มาดิ
Enemy killing spree.
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
Enemy slain.
ก็มาดิครับ
Double kill.
ก็มาดิครับ
Killing spree.
แต่รีบถอยนะเดี๋ยวเวนมา
Shut down. On my way.
เราถอยเลย เอาผมนึกว่า
Slain.
โอ้โหเมื่อกี้ผมเห็นใครเป็นเวรว่าข้างบน
The enemy team has slain the Rift Herald. Enemy slain.
เอาเว้ยเอาเว้ย
Double kill.
เอาว่ะเอาว่ะ
Enemy slain. Danger. Danger.
งั้นผมขอป้อมแล้วกันนะเพื่อนนะ
Enemy slain. Danger. Danger.
ยิงดิยิงกันดิ ตอดเลือดเอาตอดเลือดไปดี
On my way.
ยิง
Slain an enemy. Top turret is under attack.
ยิงกันดิ ยิงดิ
From the enemy champion. First turret destroyed.
โอเคยังรอดอยู่
Enemy turret destroyed.
โอ้โหติดโล่
Rampage.
ถอยครับถอยถอยถอย
Enemy slain.
เมื่อกี้ผมดีผิดตัวนะเศร้าเลยโอ้ยเทปมันยังจะมาอีกเหรอ
Unstoppable. You are on a killing spree.
ขอแล้วกันนะ เอาว่ะฝั่งเราเซฟดีจัด
Rampage. Enemy turret destroyed.
โอ้ค่อนข้างเก่งนะตอนนี้เพราะว่าเจอกับ มีแกนมีอะไรอยู่ด้วยนะโหเล่นกันดุมาก กำลังไปร้อนก่อนบวกกันแล้วเขาหนวกกันแล้ว
Ally slain.
หนวกกันแล้วหนวกกันแล้ว
Enemy turret destroyed.
แล้วทำไมต้องตันเรา
Ally slain. Shut down.
ถอยก่อนไหมเพื่อน
Enemy double kill.
เพื่ออะไรเนี่ย
Ally slain.
เสียมังกรดิแบบเนี้ย
Shut down. Bottom turret is under attack.
Your team has slain the dragon.
ยิงไม่ถึง
Ally slain.
อ๋อยิงไม่ถึงอะ เศร้าเลยนะแบบนี้โอเคยังได้ลิฟต์อยู่ถึงแม้จะเสียมังกรน้ำไปก็ตาม
Enemy slain.
โอเคค่าคาซิกได้
Enemy slain.
สวยอยู่นะเนี่ย
Ally slain. You are unstoppable.
สวยอยู่นะสวยอยู่นะ สวยอยู่นะสวยอยู่นะ
Double kill.
สวยอยู่นะ สวยอยู่นะสวยอยู่นะอีกทีอีกทีเดียว โอเคสวย
Triple You are godlike.
triple kill ไป
Ace.
แรงแกเหรอมาดิครับ อ้าวใส่คีปอีกกู
Enemy turret destroyed.
ใจเย็นนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปรอรับลิงนะครับ โอ้ยไม่ทันแน่เลย
Ally slain.
โหไม่รอดว่ะ โอเคเขาจ่ายเยอะอยู่ เดี๋ยวขึ้นต่อไปนะครับผมจะขึ้นเป็นรุนคิงนะ สายนี้ไม่ได้เหมือนคนอื่นๆเขานะครับผมจะเล่นเป็นแบบ เน้นยิงไกลยิงแรงนะครับ มีดูดเลือดด้วย เซฟสุดๆยืนหลังเพื่อนเอาไว้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอเคเราล่อนตีได้ถือว่าคุ้มอยู่ บอกเลยว่าระยะการโจมตีผมไกลมาก โอ้โหแต่ผมก็โดนฆ่าตายอยู่ดีทุกคน โอเคแต่ผมจ่าย damage ไปเยอะอยู่โอเคจังหวะนี้ลิงเราปั่นสวยมากคราวนี้เราเข้าไปดูข้างในยังไงครับโอ้โหกดสัญญาไปแล้วจังหวะนี้ยังไงครับทีมเราลุม3ตัวโอ้โห
Slain.
สุดจัดครับแล้วไม่มีใครตายเลยผมตายคนเดียว
Enemy turret destroyed. Attack Baron. On my way.
นี่ต่อไปมังกรดินวะ นี่ขนาดเมื่อกี้เรายิงไกลมากแล้วนะเรายังโดนเข้าถึงตัว เปิดเลยไหม
Attack Baron.
Attack Baron. The enemy team has slain Baron Nashor.
โอ้โห เขา ได้บาลอนจริง
Your team has slain the dragon. Turret lost.
ได้ไหมน่ะ
Top turret is under attack.
โอ้โห เราน่าจะกลับบ้านว่ะ กำลังไปเพื่อน
From the enemy champion.
โอเคเรายังตีไก่ได้อีกนะ นี่ยังไม่ใช่ระยะสูงสุดของเรานะครับ เราระยะสูงสุดที่เลเวล15นะ tristana จะอัพระยะโจมตีขึ้นนะครับ ตามเลเวลของเรานะ พอเลเวล15ไปเขาจะเป็น ADC ที่มีระยะโจมตีไกลที่สุดนะ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวทำให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะทุกคน โอเค ผมขึ้นตัดเลือดก่อนนะ ฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยมีตัวหนาเท่าไหร่นะครับ ต่อไปเป็น Elder นะ เป็น buff ใหญ่นะครับ ระหว่าง Baron กับ Elder แต่ผมคิดว่า Baron สำคัญกว่า Elder นะ late game อะ Elder ลม นะครับ โอเค เก็บ support ได้ก็ถือว่าสวยอยู่แหละ
Slain.
โอ้โห เราโดดดีไหมเนี่ย
Killing spree. Double kill.
โหไม่ต้องแล้วจังหวะนี้ดันเลยครับ
Enemy slain.
โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเลยผม
Rampage.
ชนะเฉย ไฟสุดท้ายงงมากครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย
Victory!
อะไรครับเนี่ย โอ้ฝั่งตรงข้ามเขา บวก ฝั่งเราฝั่งข้ามนี่เขาดุกันจัดเลยนะ เดินมึนเลยผม โอเค แล้วผมก็กลับไปอยู่ที่แรงไดสาบเหมือนเดิม ลิงครับ เป็น MVP ในเกมนี้ ทุกคนเล่นดีมากเลยนะ แต่ผมเล่นมึนมากเลยนะตอนนี้ เป็นผู้เล่นติดโบนะครับ นี่ครับ เซตครับผม rank Grandmaster นะครับผม บูคอง Master นะครับ อาคาลี Master ทุกคนเล่นโหดมากเลยดูฝั่งตรงข้ามนี่มี Diamond 3มี Grandmaster 1 Grandmaster 2 Grandmaster 2คนครับ ที่เหลือเป็น Diamond หมดเลยครับผม เล่นดุกันมากเลยนะ rank เขาเรียกว่า rank ปีศาจนะ สักวันผมจะขึ้นไปบน rank นั้นบ้าง โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้น เพื่อนๆต้องรอติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ